การอ่านผลแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เขาจะให้ค่าออกมาค่าหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะบางคนอาจจะเคยคุ้นๆก็คือค่า bi rads B I R A D S นะครับ ถ้าเป็น bi rads ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ bi rads หนึ่ง หรือ bi rads สอง bi rads หนึ่งเนี่ยคือไม่เจออะไรเลยคือ negative study นะครับ bi rads สอง ก็คือเจอแต่อาจจะเป็นความผิดปกติที่ปกติ ก็คือเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ในเต้านมคนทั่วไป เช่น เป็นซีสต์ถุงน้ำ เป็นหินปูนปกติ พวกนี้เขาก็จะอ่าน bi rads สอง ได้นะครับ อ๋อ ข้ามไป ถ้าเป็น bi rads ศูนย์เนี่ย คือการที่เอ็กซเรย์นั้นไม่ได้มาตรฐานนะครับ ต้องทำใหม่นะครับ พอเราไล่ bi rads ศูนย์ bi rads หนึ่ง bi rads สอง แล้วก็จะมา bi rads สาม bi rads สามเนี่ยถามว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากน้อยขนาดไหนก็น้อยกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเจอน้อยมาก ก็จะเป็นพวกก้อนเล็กๆที่ดูค่อนข้างกลมลักษณะดูแล้วไม่เหมือนมะเร็งเขาก็จะอ่านว่าเป็น bi rads สามนะครับ แต่ถ้า bi rads สี่ ขึ้นไปเนี่ยก็คือถือว่าความผิดปกตินั้นไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้องอก หินปูน ท่อน้ำนม มันมีลักษณะคล้ายมะเร็งเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ก็คือมีโอกาสเป็นมะเร็งมากขึ้นสักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เนี่ย bi rads สี่ ขึ้นไปเราควรจะได้ชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นโรงโรงพยาบาลทั่วไปไม่มีหมอเฉพาะทางไม่มีเครื่องมือก็อาจจะต้องผ่าไปตรวจ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่มีศูนย์เต้านม มีหมอเต้านมเฉพาะทางอาจจะแค่เจาะไปตรวจนะครับ ถ้าเป็น bi rads ห้า ถือว่าเป็นก้อนเนื้องอกที่สงสัยไม่ใช่เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วครับ แต่สงสัยมากว่ามีโอกาสน่าจะเป็นมะเร็งคือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็รีบเอาชิ้นเนื้อไปตรวจให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ส่วน bi rads หกเนี่ยคือการที่เราวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วว่าเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็เราเอ็กซเรย์ดูอีกทีนึงเราก็จะอ่านว่าเป็น bi rads หกนะครับ